ก็กราบสวัสดีคนครับทำไม มโนคิเมะครับอ่ะ ก็ในช่องเคเบิลเสียครับ พอดี ไอ้ลูคิซีรีส์ไอยังมีนะครับอะลงไม่ทันแน่นอนลงช้าแน่ก็เลยมาลงไหมครับแทนแล้วกันแก้ขัด นั่นคือกะจะมาระเบิดเลยด้วย ผมได้จะระเบิดได้ปะ ไม่ถึงหรอ อ๋ออยู่ไกลเกิน ทำไมไม่ระเบิดวะสงสัยตั้งแต่ตอนที่ตอนที่มันระเบิดแหละ อืม มันต้องจุดแบบ จุดเลยเหรอ โอเคจุดก็ได้ บืมแน่แบบแหลกก็ด้วย โอ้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 แหลกเลยแหลก อืม ไม่คิดว่าจะเบิดเยอะขนาดนั้นนะ เอาล่ะได้เวลาซ่อมแซมพื้นที่กัดจะซ่อมแซมมาแล้วแต่ไม่ได้คิดว่าจะซ่อมเยอะขนาดนี้นะ โอ้โห ใหญ่แน่ อืม แม่งไม่คิดว่าจะ ระเบิดใหญ่กว่านี้ ถ้าเป็นระเบิดแบบ โอ้โห โอ้ซ่อมนานอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมีท่าไหมเหรอ ไม่สินะแต่ว่ามาเชื่อมต่อดิ เออวันลองไป ก็ต้องซ่อมด้วยซ่อมก่อนแล้วกัน ทำไมตอนผมลงคลิปซีรีส์ไอ้นี้มีราคาไปลงช้าจังก็ผมคือเราได้พักหยุดไปอ่ะ คือเราหยุดไปหลายวันนะก็เลยแบบ เออวันนี้ต้องทำซีรีส์ไอ้นี้ไอ้นี้มีราคานะ คืออีกครึ่งหนึ่งอ่ะใกล้จะเสร็จแล้วแต่อีกครึ่งนึงข้างหลังอ่ะยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวช่วยดูนะว่ายังไม่เสร็จยังไง เออไม่ดีกว่าถ้าช่วยดูคนรู้ก็รู้ว่าในเรื่องในเรื่องเป็นไง อย่าโชว์ให้ดูเหอะแค่พูดบอกก็พอแล้ว ถ้าคือสงสัยตะกาของเรามากคือ คลิปเราส่วนใหญ่ดังเพราะอะไรไม่รู้ แม่งคนดูตั้งเยอะไอ้คนดูคลิปสร้างบ้านไม้เสีย ตาลอะ อย่างเยอะเลยเยอะไม่พอ มีคลิปที่ดังกว่า ไอ้เนี่ยไอ้คลิปบ้านไม้เสียตาลก็ ก็ดังกว่านะดังกว่าไอ้คลิปที่เราไปดูอีก คือเราไปดูคลิปเบื้องหลังนะว่าอันไหนดังสุด ไอ้คลิปสร้างบ้านน้ำไม้เสียมตาลอะ ดังสุดๆโอ้โห อันนี้มันเป็นสภาพอันนี้ จำไม่ได้ว่าเป็นตอนแรกเป็นสภาพไหนวะ แต่น่าจะไม่ใหญ่ มั้ง จำไม่ได้ดิ อืม โอ้โห อ๋อ เอา นี่ไง โอเค อืม เออใช่อีกคลิปหนึ่งอ่ะที่เรา ได้โดนโดนระเบิดสองรอบไปอะตอนแรกอ่ะคือ เออไอ้คลิปนั้น ก็ไม่ได้แย่นะแต่มีคนดูเยอะจัง ทำไมไอ้คลิปแบบ ระเบิดอ่ะคนดูก็เยอะนะเยอะด้วย เออใช่แต่มีอีกคลิปหนึ่งที่มีคนดูเยอะเหมือนกัน ก็คือคลิปตอนขุดลงลงเหมืองอ่ะ ก็เยอะเหมือนกันนะ เยอะด้วย แม่งเยอะไม่พอ แต่คนไอ้คลิปที่เยอะส่วนใหญ่อะมันต้องมียูทูบเบอร์มาดูแน่ เปล่าสงสัยแต่ว่า คือไอ้คลิปแบบที่มียอดดูเยอะๆ มันจะมียูทูบเบอร์มาดูบ้างไหม อันนี้สงสัยเฉยเพราะ ช่องช่อง Skibidi อ่ะ ยูทูบเบอร์ที่ไม่ได้ติดตาม Skibidi ยังรู้ว่า อันไหนเอาตัวคนไหนผมมาเช่น ช่องของพี่โบ๊ทจากช่อง แตงชอชิงอ่ะเขาก็รู้เขาน่าจะดูมั่งแหละช่อง Skibidi เพราะมันดัง เพราะแถมยอดวิวเยอะด้วยเขาน่าจะดูมั่งแหละ แล้วก็ดูเหมือนกันนะแต่เราไม่ได้แบบอะไรมาก เพราะคลิป Skibidi อ่ะคือเราดูแบบ เหมือนเป็นคนไร้อารมณ์อ่ะคือเราดูแล้วแบบ ธรรมดา แต่ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะที่แบบมีอารมณ์ หรือว่า อาจจะแบบชอบ มั้งพอดีเราไม่ได้ชอบ Skibidi ไงแค่ดูดูมาตลอดไง คือดูมาตลอดไงแต่ พอมีตัวละครใหม่มา ก็ไม่ได้อะไรมาก คือไม่ได้อะไรคือแบบธรรมดา มีใครเป็นอย่างนี้มั่งที่แบบพอดูพอดูเรื่องแบบเป็นกระแสแล้วมันรู้สึกธรรมดา ถ้าแฟนของเราเป็นอย่างนี้แต่ก็ไม่มีมั้ง ที่แบบดูแล้วจะไม่แบบรู้สึกอะไรอะ แต่บอกเฉยสงสัยใช่ว่าช่องที่เป็นกระแสส่วนใหญ่อะ โอเคเออใช่ไอ้ไอ้ซีที่เป็นกระแสก่อนหน้าเนี้ย ไอ้ ผู้หญิง ผมดำผิวขาวเล่นเพลงแล้วชอบเตเตเตเวว่าเต คือเราเคยดูแล้วนะตอนที่อยู่โรงเรียน รู้สึกตอนแรกอะที่เราดูอะรู้สึกชอบมันก็แปลกดีนะ คือเราไม่เคยดู มาก่อนไอ้เรื่องนั้นนะไอ้เรื่องอะ เรารู้สึกชอบ ลูกคอไหนบ้างที่ทำสีหน้างั้นแถมนิสัยก็แปลกๆด้วย คือ โอ้ยแต่แฟนเขาเราน่าจะเคยดูไอ้ผู้หญิงที่เต้นเต้นนะ คือเราตอนแรกที่เราดูอะ น่าจะดูผ่านแอป Bilibili หรือไม่ก็ YouTube นี่แหละ จำไม่ได้ว่าดูผ่านแอปไหนแต่มันสนุกมาก คือตอนแรกอะมันใครใครหน้าไหนวะเอาปลาลงตัวใส่สระสระว่ายน้ำแถมเป็นปลาที่อันตรายเลยนะ ปลาปิรันย่าอันตรายสุดๆแล้วคือ เออแล้วก็ดูมันเรื่อยๆนะจนแบบไม่ได้ดูต่อแล้ว คือเราไม่ได้สนใจเลยไม่รู้ที่แบบ ไม่ได้สนใจ มีกระแสมาบ้างแล้วและไม่สนใจที่ตัวเองดูอ่ะ อืมแต่ไอ้ซีรีส์นั้นนะก็ไม่ได้แย่นะ แต่มีมาปาผู้หญิงด้วยเรา ก็ แต่พูดไงเนี่ยวะ ไม่รู้สึกอะไรมากแต่ก็ชอบอยู่นะที่แบบซีรีส์อะไรวะแปลกดีแฮะ เอาครอบครัวมันมาปล่อยที่โรงเรียนที่ตัวเองไม่รู้จักด้วย มันมีใครบ้างที่ปล่อยแบบไม่รู้จักแถม ก็คนนี้มันก็ประหลาดด้วยนะ แต่เราไม่ดูจนจบนะ คือมีคนเปิดมาให้อ่ะ นั่นแหละมีคนเปิดมาให้ปุ๊บ เราก็เลยดู ให้มันก็จะถามว่าดูแต่ตอนไหน เอ๊ จำได้อยู่นะน่าจะเป็นมสอง แต่ก็ไม่ได้แย่นะซีรีส์นี้คือมันก็สนุกจริงแต่ก็ไอ้ที่ไอ้ที่เป็นกระแส จะเป็นเพราะเพลงด้วยมั้ง เพราะเพลงมันก็แปลกดี ที่เพลงนี่ที่นางเอกเต้นแบบ แต่ไม่รู้ ก็ แต่ให้เป็นซีรีส์แค่เป็น ซีรีส์กระแส ให้เป็นอันไหนที่เป็นกระแสก่อนหน้านี้ ก็เป็นซีรีส์เกมที่เราเคยวาดรูปไว้อะเมื่อครั้งอดีตอะ ทำไมดูครั้งอดีตอะ ถ้าเป็นช่องตามกระแสที่แบบทำแอนิเมชั่นเป็นอะ มันต้องนอนไหมเนี่ย นอนแหละ ไม่งั้นจะ เฮ้ย เอาล่ะ ทำไมต้องมานอนด้วย ก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้ยาบ่อยไง โอเค เออใช่ไอซีรีส์ก่อนที่ไอซีรีส์ก่อนที่เป็น ที่ผมนำอ่ะ ก็เป็น ซีรีส์เกม ที่มันเคยเป็นกระแสเพราะเอาวัฒนธรรมเกาหลีมามาเล่นไง ทั้งน้ำตาลที่เป็นรูป สารต่างๆเช่นร่ม เอ่อดาดาว อะไรอีกนะสามเหลี่ยม มีแค่นี้ใช่ไหม มีแค่นี้นะมั้งเพราะ ส่วนใหญ่คนที่ ตาม แต่เห็นมีคนบอกว่าจะมีภาคต่อแต่ภาคต่อมันจะมาไหม ดูท่าแล้วเหมือนซีรีส์บางเรื่องอะ ภาคต่อไม่ไม่มีแต่พูดว่าจะทำ แต่ที่เกมให้มีภาคต่อจริง เราก็ไม่ดูเราก็ไปดูคนอื่นที่ spoil นะนะ เพราะเราไปดูช่อง spoil มามั้ง แต่ก็ดูจริงแหละ แต่ก็งานนะคือเราไม่ได้อินกับวัฒนธรรมเกาหลีไง ถ้าใครเคยดูเกาหลีแต่ไม่ได้อินวัฒนธรรมเกาหลีแต่เข้าใจดีว่าเป็นเป็นสภาพแบบไหน มีใครเป็นบ้างแบบชอบดูตัวละครแบบผู้หญิงผู้ชายจิ้นกันนั่นแหละ แต่เราไม่ได้อินมากกับวัฒนธรรมเกาหลีเช่น ขูน้ำตาล เล่น โกโกวา ไม่อยากจะพูดไอ้นั้นเลยพูดทีไร แม่ง มาแล้วดูจ้าชูโกโกวาที่หนูอยากได้นั่นแหละแม่งไม่อยากจะพูด พูดไปเถอะ แล้วคือกูสงสัยว่า แล้วไอ้ซีรีส์ที่เคยเป็นกระแสมันจะกลับมาดังได้อีกไหม ถ้าไม่นับไอ้ตัวผู้หญิงผมดำมันน่าจะเป็นซีรีส์แหละ ใช่น่าจะเป็นซีรีส์แหละ น่าจะจบและจบเลย ถ้าไม่ให้มีภาคต่อนี่ ก็ยังเห็นว่าภาคต่อจะเป็นสภาพไหนแต่ต้องดูซีรีส์จบก่อน ไม่งั้น ดูไม่รู้เรื่อง อืม ซ่อมอีกนานเลยโอ้โห แม่งไหนซ่อมไฟสุดวะ อืม ซ่อมไว้ ไอ้ที่มาพูดถึงกระแสนี่ก็สงสัยว่า มีใครแบบรู้จักกับซีรีส์เรื่องซีคิบดีมั่ง พอดีไอ้ซีรีส์ที่เราทำอยู่ตลอดอ่ะ คือทำมาหลายปีแล้วไงไอ้ซีรีส์ไอ้เยี่ยมนีตะขาบกับซีรีส์ หมอภาษาปีศาจก็เพิ่งมาทำอะไรประมาณนี้เนี่ย ไอ้ซีรีส์ไอ้เยี่ยมนีตะขาบ มันก็คือตอนแรกคือคือหวังว่าเผื่อมันจะมีคนดูชอบซีรีส์ที่เราทำ แต่ทำมาหลายปีไม่มีใครชอบซีรีส์ทั้งนั้น และพอดีไอ้ตอนนั้นนะที่เราได้ลงคลิป หมอแต่ปีศาจไปอ่ะ ช่วงนั้นนะคือเรา คิดได้ว่าเออเผื่อคุณดูช่องเราอาจจะเบื่อ ซีรีส์เรื่องนี้นี่นะครับเพราะซีรีส์เราไม่ได้ขึ้นขึ้นหน้าไปไหนเลย เชื่อคือเราไม่ได้ขึ้นหน้าไปไหน แต่ก็ลองทำก็ลองเป็นช่องเดียวมาที่ทำซีรีส์เนี้ยได้ตลอดเวลา บางทีก็ว่างนะแต่ บางทีก็ไม่ทำบางทีก็ว่างก็ทำแต่ทำช้ากว่าช่องอื่น ถ้าเป็นช่องยูทูบเบอร์สายแอนิเมชันนะส่วนใหญ่ เขารับช้าเขาเพราะว่าคลิปเขามันนาน แต่ต่างกับคลิปเราไม่ได้ต่างกับ คลิปเราเนี่ยแหละที่ต่างกับยูทูบเบอร์คนอื่นเขาเพราะยูทูบเบอร์คนอื่นเขาทั้ง วาดรูปตัดเป็นเฟรมไฟเฟรมและใส่เสียงเอฟเฟกต์แต่ของเราแค่วาดรูปแล้วก็ภาพ เหมือนมังงะบางเรื่องอ่ะ เทพบุรีเทพมรณะ อืมเหมือนมังงะหลายๆเรื่องที่ ที่จะเอา การ์ตูนของ ก็มี รูป เดี๋ยวก็เรา โอ้ย มันอีกนานนะเว้ยโอ้โห นั่นคือทางนี้เสียบเลย อืม ทำให้เสร็จ ปื้มอย่างแรงระเบิดก็กระจาย มีคนถามว่าจริงๆมีคนถามแน่นอนว่า แล้วผู้ชายที่มาช่วยเรา คลิปเก่าๆล่ะไอ้คลิป ซีรีส์เนี้ยไอ้ซีรีส์มือสามเหลี่ยมอ่ะ เขาไม่มาเหรอ ก็เขาจะไม่มาตลอดแหละ คือเขาไม่สนใจช่องคือ เราไปถามเราไปหาไอ้ผู้ชายคนไอ้เพื่อน เพื่อนผู้ชายคนนั้น แล้วแล้วเขาตอบประมาณเนี้ย ไม่ใช่เรื่องของเรา เนี่ยไม่ใช่เรื่องของเราเขาจะไปช่วยทำไม นั่นแหละ แต่ถึงไม่มาช่วย ถึงไม่มาช่วยกลับมาช่วยก็แตกต่างกันอยู่นะ มาช่วยได้คิดไอเดียแปลกๆใหม่ แล้วเช่นไอซีรีส์ตอนหลังอ่ะ มันจะซีรีส์มันดูแปลกๆอ่ะ นั่นแหละเขาเอาคือเราเอง และไอ้ไอ้นินสีแดงที่แม่มดผู้ชายคนนั้นนะได้พูดถึงอ่ะ เดี๋ยวก็ทำต่อนะ แต่ไม่รู้ว่าซีรีส์จะไปต่อได้กี่ตอน ไปไปนั้นไม่ไหว ก็ทำซีรีส์ใหม่ไอ้ผู้ชายคนนั้นพูดอะ แล้วผู้ชายที่มาช่วยเราอะเขาบอกว่า ถ้าซีรีส์ถ้าซีรีส์ไหมครั้งเนี้ย ไป ไป ไปไม่รอดก็ทำซีรีส์ใหม่ แต่เราก็ อืมถ้าทำซีรีส์ใหม่จริงอะ มันต้องแบบดีๆหน่อยไม่งั้นมันจะเละเหมือน วันนี้อนิเมะบางเรื่องอะเหมือนการ์ตูนบางเรื่องกันอะ ที่คนชอบแซวกันว่า ปลาหมอนนั่นแหละ เหมือนอนิเมะวิญญาณอะที่มีคนชอบแซวกันว่าเป็นปลาหมอนแต่เราไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนั้นนะว่าอนิเมะปลาหมอนมันเป็นแนวไหน แต่ แต่เราก็เคยดูนะวันนี้เคยฟังที่เขาพูดมา ยูทูบเบอร์ที่ทำอนิเมะเขาพูดมาว่าอนิเมะปลาหมอจบแบบนั้นนะ คือห้ามงั้นมันก็โดนด่านะ แต่ไม่ช่องเรามันก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะช่องเราคนดูก็ มีแหละแต่ไม่ได้ดูบ่อยเพราะคุณดูช่องเรา แล้วแต่หนูว่าจะดูอันไหนแต่เราดูคลิป ไอ้คลิปซีรีส์เรื่อง หมอผ่าตัดปีศาจ เราลองให้ดูแล้ว ว่า แล้วคนดูก็เยอะนะแสดงว่า คนดูในหมอของภาษาปีศาจ มีคนดู ห้าสามคน ห้าสามคนแหละไปดูมาแล้วไอ้ซีรีส์ก่อนหน้าเล่นไอ้ยังนี่ตะขาบอ่ะก็มีคนดูเยอะเหมือนกันแสดงว่า แฟนคลับเราชอบ น่าเป็นชอบตำรวจมากมากกว่านะเพราะมันแปลกดี แถม ครูที่ได้ดูซีรีส์หมอผ่าตัดปีศาจแล้วก็รู้เลยว่าพลังใหม่ของตำรวจมันคล้ายคลึงกับ มันเรียกว่าที่ผลิตเขาเรียกว่าวิถีทำลายวิธีรักษาวิธีผนึก นั่นแหละคือ คือเรากะคือเรากะจะทำไง ไม่คิดว่าไอ้คนดูส่วนใหญ่อะจะรู้จักซีรีส์บลีชเทพมรณะไอ้ ไอ้บอกชื่อว่ากบฏท่า คือได้มาจากบลีชเทพมรณะ ไม่ใช่ว่าคิดนี้ไม่ออกนะแต่นึกท่าก่อนว่า เอ๊ะแต่ไม่คิดว่าคนดูเราจะเยอะขนาดนั้นนะ แต่น่าจะมีบางคนเนี่ยที่เคยดูซีรีส์เรื่อง เออบลีชเทพมรณะมันต้องมีคนบ้างแหละที่เคยดู น่าจะเข้าใจนะว่า ว่าบลีชเทพมรณะ มีสามสายคือ วิธีทำลายวิธีพัฒนาการ กับวิธีรักษาแต่มันจะคนละแยกกัน นี่คือ ถ้าเอามาอย่างเงี้ยทีเนี้ยช่องเราเป็นช่องเล็ก คือไอ้ทูเบอร์ใหญ่ๆอ่ะแม่งพูดตัวเองว่าเป็นช่องเล็กแต่ดูพี่ตามก่อนดิแม่งหลักแสนหลักล้าน โอ้ยพูดไปเกินแล้ว โอเค หยุดพังพูดมั่งอ่ะ แม่งผู้ตามแบบเยอะๆนี่ตัวเองว่ามีผู้ตามน้อยๆโอ้โห ดูดูช่องเราก่อน แม่งผู้ตามน้อยไม่พอคนดูบางคนไม่ดูช่องเราด้วยนะ คือเราไม่ได้บอกว่าให้คนดูมาดูช่องเรานะแต่ ทำมาตั้งนานกว่ากว่าจะมีผู้ติดตามเพิ่ม คือเราก็แปลกใจนะว่ามีคนดูเยอะตั้งแต่ตอนที่ทำ Minecraft ปากกวนรถไฟนั่นแหละ คือมีคนดูเยอะได้ไงทั้งที่ คือเราก็พูดธรรมดานะบางทีก็พูดแบบมีอะไร มากวนใจมั่ง แต่ก็ต้องขอบคุณนะที่มาแชร์คลิป คือ เราไม่ได้พูดว่าให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแต่เขามีคนอยากแชร์น่าจะมีคนแชร์แหละ เพราะซีรีส์เรามันก็ธรรมดามากนะ เช่น หมอตาปีศาจอันนี้ไม่ได้ตะขาบ หลายเรื่องแหละที่เราทำเป็นคนทำธรรมดาสุดๆแต่เราก็ไม่กี่คนนะที่ทำแนวเนี้ย หมายถึงแนวแบบเหมือนมังงะ คือมังงะจะมีช่องของพูดแต่ของเรา ไม่ช่องของพูดเน้นภาคสดเอาใจแล้วก็โดนสดทางคลิปด้วย คือทั้งตลอดชีวิตนี่ ทั้งซีรีส์แม็กไอซีรีส์หมอตามปีศาจกับซีรีส์ไอ้ยิมนิตาคาบ ภาคสดทุกครั้ง ไม่มีไหนเตรียมเลยถ้ามีไหนเตรียมปุ๊บจะลืมทันที แต่บางทีก็จำที่จำคำพูดที่ยังจำได้นะ อืม แล้วก็ ก็ต้องใส่ตรรกะของยูทูบเบอร์นั้นนะว่า คือเขาบอกว่าตัวเองว่าช่องเล็กแต่ผู้ติดตามเขาดูดิแม่งช่อง ผู้ติดตามหลักล้านเท่านั้นเลยแต่ดูช่องเราดิผู้ติดตามน้อยแต่ไม่เคยบ่นเรื่อง โอ้ยว่าช่องตัวเองเล็กแต่ก็รู้ตัวเองว่าคิดตัวเองมันธรรมดาไง รู้ดีว่า ช่องธรรมดามันจะสู้กับช่องที่แบบผู้ติดตามเยอะได้ไงอย่างผู้ติดตามเยอะบางคนอ่ะ แม่งครับพูดแบบนี้ เราก็ต้องใส่นะว่า คือเองไม่เปรียบเทียบกับโอ้โหกับยูทูบเบอร์ช่องเล็กนี่นะ ดูดูดูสภาพตัวเองว่า คิดว่าตัวเองนั้นเป็นช่องเล็กแต่สายตาคนนอก เองเป็นช่องใหญ่นะ กินข้าวก่อน โอ้โหยูทูบเบอร์ช่องเล็กแม่งพูดเป็นเหมือนกับตัวเองช่องใหญ่อะ เอ้าเดี๋ยวจะทำนี่พูดผิด โอ้ย ทำไมมันลงคลิป คือกลัวคลิป ไม่ทันไงก็เลยมาลงคลิป Minecraft แก้ไข อันไหนแก้ไขแม่งลงคลิปแต่ Minecraft แหละถ้าลงคลิปว่ารูปอ่ะไม่ใช่เวลานานแถมบาง บางคลิปโนตัดด้วยนะโอ้โห แต่ภาพคนลงคลิปของคนดูดิ แบบนานนานแล้วก็ลงคลิปโนตัดแต่รู้แล้วจะรู้แหละว่าคลิปโนตัด ไอ้คลิปที่เราว่าน้องคนหนึ่งอ่ะไอ้น้อง N G T นี่เนี่ย เราไปดูระบบช่องจริงๆอ่ะ คือเราแยกไม่ออกเลยว่า ว่าน้องเขาไม่ใช่คาเนกิ แต่ผมขาวเหมือนกันแต่มีตาดำเหมือนกันเข้าใจว่าเป็นคาเนกิขอโทษเลยนะน้องคนนั้น ไอ้น้องคนนั้นที่มาบอกว่าให้พี่เล่นเกมนี้หน่อยได้ไหมเขาเล่นไม่ได้หรอกนะไอ้เกมนั้นนะ เราเราหลงมาเล่นแล้วเพราะแต่เราเล่นไม่ได้ สงสัยแต่ว่าถ้าสาวเล่นได้มีคนดูเยอะขึ้นเหรอ ก็ไม่นะ ทำมาหลาย ทำมาหลายคลิปเลยด้วยนะ คนดูไม่เคยเยอะขึ้นตลอดเวลาบางทีก็มีคนดูน้อยมั่งมีคนดูเยอะมั่ง ก็คือถ้ามาลงคลิปเกมเป็นไม่เหมือนกันแต่คนละสไตล์ จะเป็นพัฒนาแบบไหน เปลี่ยนเลย ไอ้ยูทูบเบอร์บางช่องอ่ะ ก็พูดเก่งนะเช่นพี่เอกพี่ลิเฟอร์พี่แป้ง ใช่พูดเก่งแต่เขาไม่ได้เปรียบเทียบตัวเองว่าเป็นช่องเล็กแต่บางช่องเนี่ยแม่งพูดตัวเองว่าเป็นช่องเล็กทั้งนั้น คือพวกเองมันเป็นคนพูดแบบไหนวะจะเรียกตัวเองว่าเป็นช่องเล็กโอ้โหไม่เคยดูช่องเราบ้างเลยถ้าเองดูช่องเรานะโอ้โหช่องเล็กเหมือนกันแต่คลิปเยอะกว่าบางช่องอีกนะ ไอคลิปช่องยูทูบเบอร์แอนิเมชันอะ แม่งคลิปยังน้อยแต่แต่คลิปแต่ผู้ตามมันเยอะทั้งนั้น แต่จะพูดว่าคลิปเขาเยอะสิ ก็จริงนะเพราะ คลิปพวกเขามัน ก็เยอะน้อยจริงแถม เรามาเราไปดูช่องอะไรช่องนี่เป็นช่องสายแอนิเมชันเราเรื่องแหละ ก็ธรรมดาอย่างที่คิด คือคลิปเขาธรรมดาสุดๆมันไม่มีอะไรแบบแปลกใหม่ เหมือนช่องพระสุโล ก็จังนะ พระสุโลมันก็ดังอยู่แหละ แต่ช่องเขาก็ดูคลิปเยอะอยู่ แต่ทำไมช่องสายเราเรื่องอะบางคนช่องอะ คลิปน้อยแต่ผู้ตามเยอะแถมบางช่องอะ ช่องโยกิไม่ใช่ดิ ใช่ช่องโยกินำศพก็คลิปเราเหมือนกัน แต่เขามีคลิปในเรื่องด้วยไง แต่คลิปในเรื่องเขาจะทำไม่นอกเพราะคลิปเขาส่วนใหญ่ คือมาช้ามาก รู้เลยว่า โปรแกรมเขาใช้อะมันไม่เหมือนโปรแกรมที่คือเขาใช้หรอก ใช่ และคือเปลี่ยนที่กับเรา ไม่ดิดูเราดิ คือเราทำซีรีส์ อันนี้มีตะขาบกับหมอตาวิศาจใช้แอปเดียวก็คือ ไอ พี Express แอปที่ คือ ไม่มีใครใช้แน่นอนในการทำเป็นมังสไตล์แบบเหมือนมังงะ ใครๆกูรู้ว่ามังงะทำยากก็จริง คือทำนานเลยนะถ้าแบบ แต่คนเราเป็นเหมือนสไตล์แบบเหลี่ยมๆโคตรเหลี่ยมเลย ถ้าจะทำเหมือนมังงะก็ ยากอยู่นะเพราะมังงะมันต้องมีแบบแบบเป็นเช่นมันเป็นแบบเว้นเว้นช่องไว้นิดนึงอ่ะไอช่องขาวมันจะไม่มีช่องเว้นด้วย คือเราไปได้ไปดูช่องช่องที่ เป็นเฮียมานะ ที่ทำเกี่ยวกับบลีช ไอ้เราพูดว่า คือถ้าจะทำเหมือนมังงะ มันต้องแบบดูหลายๆแบบคือเราได้ไปช่วย เราได้ไปดูช่อง เกี่ยวกับบลีชเทมันอะ คือมันมีช่องบางช่องที่เอารูปมังงะมา มาลงในช่องด้วยเป็นแบบมังงะของญี่ปุ่นอะมันจะแตกต่างกับเมื่อน่าจะแบบเหมือนกันนะที่แบบมันจะมีเส้นมันจะมี ไอ้ตรงแบบไอ้ขาวกับไอ้ดำมันจะห่างกันอะ คือขาวจะห่างกับช่องมากไอ้ช่องที่ เป็นการ มันเรียกว่านะไอ้ช่องกรอบอะคือมันจะห่างกับช่องกรอบหลายหลายกิโลเมตรนะ ใช่มันห่างกันหลายกิโลเมตร ก็คือเราแบบทำแบบไม่เหมือนกันไง เพราะไอ้ช่องเราอะ คือทำแบบ มาต่อกันต่อกันต่อกัน ก็เลยแบบจะทำไปแบบบางทีก็เบ้าดูดีมั่งบางทีก็เบี้ยวมั่งแต่ไอ้เบี้ยวนี้มันมีมีนะแต่ก็มันได้แก้ลง แล้วคือถ้าทำเหมือนมังงะ คือเราก็ต้องแบบมีแบบของดีๆมั่งแหละ แต่เราก็ทำแบบซีรีส์นี้มานานแล้วไงถ้าจะเปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนทีนี้โอ้โห ไม่รู้ว่าเอา ไอ พี Express มาอยู่ในแอปอื่นได้ไหมนี่ไม่ดิเอาอยู่ในเครื่องอื่นได้ไหม เอาสับคือเอา ไอ พี Express อยู่อยู่ในสับเราอะอยู่ในคอม แต่คอมพิวเตอร์มันก็มีหลายแบบนะ ที่สามารถทำ แต่มันก็มีคอมสองประเภท คอมสายเล่นเกมกับคอมสายทำงาน แต่เรา ก็ไม่ได้เล่นเกมบ่อยขนาดนะนานๆที อืม แต่ถ้าเราจะทำจริง มันก็แบบคอมสายทำงานมันก็มีไม่ได้เกมบ้างอะแต่มันก็แพงนะ ถ้าสองอันนี้รวมกันอะแพง แต่ถ้ามีเงินเยอะจริงอะถ้ามี มีเงินเยอะน่าจะซื้อได้แหละถ้าซื้อได้เสร็จปุ๊บ อย่างหนึ่งเราซื้อก็คือ ไอ้ปากกาที่วาดรูปอะเป็นแบบแบบ คล้ายๆปากกาโรงเรียนอะที่แบบมันจะมีอะไรแหลมๆถ้าใครเคยเรียนโรงเรียนอยู่อะถ้าใครเรียนโรงเรียนอะ มันจะมีปากกาสีฟ้าที่แบบมันจะมีแหลมๆนั่นแหละก็ซื้ออันนั้น ก็ซื้อก็ซื้อแท็บเล็ต ต้องเปลี่ยนไหม อืม เดี๋ยวให้ผู้ชม ก็ทำนานหน่อยที่ยูทูบผู้ชม บางช่องก็ เฉยๆนะ คือเฉยๆแบบธรรมดาสุดๆอ่ะคือเอง มีดีอะไรมั่งวะที่ที่ได้มีผู้ตามเยอะ คือ หรือว่าคลิปแอนิเมชันเขาทำดีอ่ะ ก็สงสัยนะว่า คลิปแอนิเมชันเขามาทำดีขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงหน้ามีคนดูเยอะจัง อืม นี่คือทำไมฝนตกคืนนั้น โอ้ย ไอคลิปที่ยูทูบเบอร์แอนิเมชันนะเขาทำประจำอ่ะทำไมมีคนดูเยอะจังฮะที่คลิปเขา แต่คลิปเราก็ธรรมดาก็จริงแต่มีคนดูหน่อย เออบางทีก็ไม่มีคนดูเลย ทำมาตลอด แถมทำมาหลายปีด้วย คือทำมาช้ากว่ายูทูบเบอร์ช่องแอนิเมชันช่องหลายเรื่องอีก ใช่คือเราจะทำช้ากว่าช่องอื่นเขาแต่เราก็ลงคลิปเยอะกว่าช่องอื่นเขาเหมือนกัน คลิปอย่างเยอะ ตอนนี้คลิปมี ช่องเรามีมีตาม หนึ่งเจ็ดเก้า ก็แค่จะแปดสิบนะ แต่คลิปเราเนี่ย มียอดคลิปวิดีโอ หกหกสาม แต่คลิปนี้ โอ้โหทำเยอะเลย เยอะไปไหนวะ คือพวกเอง นานทีจะลงคลิปพอลงคลิปทีนึง โอ้โหไม่ต้องพูดถึง คุณดูเปี้ยงป้างมาจากไหนไม่รู้ โอ้ เสร็จสักทีโอ้โหทำตั้งนานคลิปก็ยาวด้วยนะยี่สิบเจ็ดชั่วโมง ป้าทำยาวขนาดนั้น โอเค คือกะจะทำยาวกว่านี้นะแต่คลิปมันยาวเกิน ลงสิบโมงแน่นอนชัวร์ป้าบ เออ ต้องใส่ไม่หมดเที่ยงแล้วกัน เอาล่ะปิดคลิปสักที ก็ขอจบคลิปนี้นะผู้ชม ไม่ใช่คลิปสร้างบ้านแต่คลิปซ่อมแซม โอ้ นี่คือไอซีรีส์ไอยูนะครับจะมาไหม มา มาช้าหน่อยแต่เราดูแล้วกันว่าซีรีส์นั้นจะเป็นแบบไหน เราดูแน่ด้วยนะ ซีรีส์เอมี่ตะขาบทำตั้งนานดูด้วย เอา จี จี Easy บ๊ายบายนะ